เอาไปนะครับ
พี่ใส่แขนกุดออกไปเหรอ
ฟังนะฟังนะ ต่อยหน้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์พอ แต่ว่าท้องตั้งแต่ลิ้นปี่ลงไป
พี่เดียว
ร้อยเปอร์เซ็นต์ได้นะโอเคไหมอ่ะกอดกันก่อนกอดกัน
พี่เดียว พี่เดียว แขนกุดใส่ได้ไหม
โอเคแยก
อ้าวมันใส่แขนกุดไม่ได้เหรอ
จบ
แขนกุดอ่ะ
นะ
แขนกุด
อ่ะคุยเลยเนี่ยคุยนี่
ออก ผมว่าไม่ได้ใส่แขนกุดออกไปเหรอ
ฮะ
ไม่ได้ใส่แขนกุดออกไปเหรอ
ไป
ไปกล่องน้ำใส่ได้ไหม แขนกุดอ่ะ
หมายถึงเสื้อสปอร์ต เสื้อกล้าม
แยกแยก มึงจะได้เหรอวะ
ใส่เสื้อนี้
เสื้อสปอร์ต
ไป
เสื้อที่เป็นนักชกมวยอ่ะ
เขาเปลี่ยนกฎหมายเหรอ
ไม่เดี๋ยววัน
เยิ้มแล้วพี่ไหนวะ
เรียก
เอาทิชชู่ไหม
นี่ เฮ้ย
หน้า
เฮ้ยเดินหน้าเฮ้ย
หน้านะ
ชื่ออะไรวะ
ชื่ออะไร
เดินหน้า ไปชกมวยสากล น้ำหนักเท่าไหร่ นะ ที่หนักเท่าไหร่
หกสิบหกจุดหนึ่ง
ต้อง ทำหกสิบสี่ หกสิบสี่โล
ครั้งแรกในชีวิต
ไอโน่ ไอโน่ต้องทำสิบโล
ไอ้ขวามันชอบตกอ่ะแยก
ไอ้สากล
บัก ขวาไอ้ตกอ่ะเติ้ลเห็นป่ะขวาไอ้ตกอ่ะ
แล้วไอ้ที่เจอไอ้ไอ้ฝรั่งอะต่อยมันไหน
ดูดีๆขวามันจะตกดูเลย
ยี่แปดไปละ
ก่อนก่อนไป
ที่ไหนกู
ต้นอย่าหันข้างอย่างนี้เลยลูก ต้น ทำไมต้นอย่าหันอย่าหันรออย่างนี้ดิไม่เอาดิออกคือออกวนออกวนออกไปถ้าต้นเป็นรองเงี้ยมันจะติดแล้วจะติดแล้วจะช้าตลอด เนี่ยแก้แก้ข้อนี้ก่อนเลยตัวนี้ตัวนี้เอาออกเลยเอาใหม่
ปัก
เริ่ม
คือคือชกก็เดินเดินชก
เออเดินเลยต้น
ครับออกก็ออกไปเลยเนี่ยอย่างเงี้ยออกแก้ใหม่หันข้างนี้ใหม่อย่างเงี้ยโดน
อืม
ติดอย่างเงี้ยเองติดอย่างเงี้ยเองรออย่างเงี้ยโดนยังไงก็โดนออกเลยออกซ้ายกระแทกออกวนออกไป ออกเยอะๆหน่อยเนี่ยอย่างเงี้ยออกดันออก คว่ำหมัดต่อยดิมันจะไปหงายหมัดต่อย ติดไอ้แทนมาเยอะ เนี่ยเห็นไหมมัน พอเองยืนหันข้างเยอะมันจะ เนี่ยเห็นไหม ดูไอ้ไอ้มันยืนไอ้มันยืนตรง
สิบวิสุดท้ายเร็ว
ไปเลยแลกเลยแลกเลย แลกเลยแลกเลย เจมส์ครับพี่
เนี่ยโดน